ไอด้าใกล้เสร็จยังไอด้า ไอด้าไหนของไอด้าโชว์สิ
น่ารักตะมุตะมีเนาะ
อะไรนะ
จะได้ที่สุดท้าย
หนูเลือกขอบใกล้เสร็จแล้วใส่ของน้ำขิงอ่ะ
นี่ค่ะ
น่ารัก อันนี้ของใครแพลวหรือพาว แพลวมาโชว์หน่อยสิถือมาใกล้ๆไหน โอเค ขอเดินมาดูฝั่งนี้ เอาแก้มไหนของแก้มอ่ะ ไหนยกขึ้นมาสิ ปาด1 ชั่วโมงได้แค่นี้
เขาแก้ทำใหม่ค่ะ
โอ้อีก30 นาทีนะ ปานในห้องปานมาโชว์ โอ้หันหน้ามาด้วยหันหน้ามาด้วย เออ ภูมิใจเนาะผลงานตัวเองไหมเข้าจี้ ถือกระทงมาดูหน่อย เอาเท่าที่ได้ล่ะมาดูไหน
ยังไม่เสร็จเลย
ยกมา เอามาใกล้ๆหน้าตัวเองหน่อยมันไม่เห็นหน้ามันเห็นแต่กระทงโอเค อันนี้ของแยมกับของ ชื่ออะไรพาว ฝาแฝดพาวกับ แพลว แพลวกับพาว เราฟังของพอตเตอร์นะพอตเตอร์จะบอกว่าเป็นกระทงรูปอะไร ไหนของพอตเตอร์
แล้ว
ไหนกระทงเธอ
นี่เหรอ
ยกขึ้นมาสิ ไหน
นี่ครับ
โอเค
กระทงรูปวงกลมครับ
กระทงรูปวงกลม ใช้เวลาทำ2 ชั่วโมง ของเด็กชายโอม
เป็ดมีปีกครับ
เป็ดมีปีก ไหนไหนตรงนั้นเป็นเป็ด
ก็ตรงนี้
ไหนปากเป็ดอ่ะ
นี่
ไหนของอะตอม
อะตอม
อะตอมยกขึ้นมา อะตอมเห็ดฝีมือเถอะวะ
เข้างานไป
อะไรพอตเตอร์ เธออิจฉาเขาแล้วนี่ของพิธี ยิ่งกว่าแพร
เคโดพิธีว่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ยเป็ด
เป็ดครับวัด เป็ด
ตัวนี้ก็เป็ด
เห็ด
แล้วตัวนั้นคืออะไรน่ะ
อันตัวไหน
กูไม่ถามเลยครับ
ไม่รู้
หมดขนมปังไป1 กระสอบ
ไม่ถึงครับประมาณ4 ถุง
ไหนของเด็กชายภูมิที่นี่ ไหนภูมิ ภูมิยิ้มหล่อๆหน่อยภูมิ
หรือว่าอ้างน้ำ
โอเคภูมิก็เห็นงามป่ะ พี่เติร์ด มันคืออะไรพี่เติร์ด
กระทงจากภาพวาดเด็กน้อยอนุบาล
โอ้กระทงจากภาพวาดเด็กน้อยอนุบาล
ครับ
อาม ในกระทงเธอ
โอ้
เอาเหลือเวลาอีก30 นาทีนะทำไม่เสร็จ